ฉีดโบท็อกซ์น่องลดขาใหญ่ได้ผลจริงไหม นะหลายคนนะขาใหญ่มากนะครับนะอยากจะทำให้ขามันเรียวขึ้นเนาะจะไปผ่าตัดก็ไม่รู้จะผ่าอะไรดีใช่ไหมก็เลยมาคิดถึงการฉีดโบท็อกซ์เนาะบริเวณน่องเนี่ยมันมีกล้ามเนื้อนะมันมีกล้ามเนื้อที่เรียกว่าเป็น gastrocnemius นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่กล้ามเนื้อตรงนี้มันใหญ่ ถามว่าฉีดโบท็อกซ์ได้ผลไหมได้ผลสิก็ต้องได้ผลอยู่แล้วถ้ามันเป็นกล้ามเนื้อจริงๆใช่ไหม แต่ทีนี้ผู้หญิงส่วนมากอ่ะเวลาที่ขาใหญ่อะค่ะ มันไม่ได้เกิดจากกล้ามเนื้ออย่างเดียวส่วนมากเธอก็อ้วนนั่นแหละ ขาเธอใหญ่จากไขมันด้วยบางคนเนี่ยกล้ามเนื้อขาก็ไม่ค่อยจะมีหรอกนะ ก็ต้องไปเน้นเนี่ยฉีดสลายไขมันแต่ถ้าฉีดสลายไขมันนี่มันก็ไม่ลดเท่าไหร่อ่ะมันลดประมาณ 10-30% แล้วแต่คนนะแล้วก็ใช้ยาเยอะด้วยใช้ยาแพงด้วยนะครับนะทีนี้ มาพูดถึงเรื่องตัวโบท็อกซ์น่องนะที่ลดขาใหญ่ ตรงเนี้ยมันจะมีกล้ามเนื้อนะแล้วก็ ใช้ขนาดกี่ unit นะใช้ข้างละ100 unit นะรวม2ข้างเนี่ย200 unit นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครรู้สึกว่าขาฉันใหญ่มากหมอขาฉีดข้างละ50 unit ได้ไหมคะไม่ได้ ฉีดไปก็ไม่ลดฉีดไปทำไมล่ะ บางคนก็แบบ ฉีด100 unit จริงข้างละ100จริงแต่เป็นโบฮิ้วไงเป็นโบฮิ้วโบมันน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่าอะไรเข้าใจไงก็คือว่าถ้ามันต้องฉีดแบบ2ข้างรวมเป็น200 U มันก็ใช้เงินเยอะใช่ไหมล่ะ คนก็จะมองหาที่ที่มันถูกๆใช่ไหมล่ะมันจะได้ประหยัดตังค์เนี่ยทั้ง200 U อ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรจะมาประหยัดตังค์ถ้าอยากให้มันได้ผลนะครับนะ200 U ก็ต้อง200 U แล้วก็ต้องเป็นโบแทด้วยนะครับนะก็อย่างถ้าเป็นแบบ ดาโบตะอย่างเงี้ยมันก็ประมาณ 8,500 เนาะ 8,500 U อย่างเงี้ยถ้าแบบ200 U เป็นเท่าไหร่ก็ประมาณ 17,000 17,000นี่นะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนนะถ้าเป็นฮูเจลก็ประมาณ100 U เป็น 6,000 6,700 ใช่ไหมถ้าเป็น200 U ก็ประมาณ 13,400 ประมาณนี้นะถ้าเป็นโบท็อกน่องนะ แล้วเวลาฉีดเนี่ยนะต้องฉีดให้ลึกด้วยนะฉีดให้ถึงกล้ามเนื้อด้วยฉีดให้ถึงกล้ามเนื้อ gastrocnemius ด้วย